สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายนโดยประมาณ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสนะคะ ที่จะขยับย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภค่ะ วันที่ สามสิบ เมษายนนี้ แล้วก็จะอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมปี หกแปด ถือว่าเป็นวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงของดาวใหญ่ที่สุดในปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ โดยเป็นการย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูค่ะ ดาวสองดวงนี้นะคะ เขากลุ่มร่วมกันล่าสุดก็คือเมื่อประมาณ สิบสาม ปีที่แล้ว ตอนนั้นอยู่ในราศีมีนนะคะ ดาวพฤหัสเป็นเกษตร และล่าสุดนะคะ เมื่อปีที่แล้ว ดาวพฤหัสกุมร่วมกับพระราหูอีก หก เดือนโดยประมาณค่ะ ปีนี้มาเจอกับมฤตยูอีกหนึ่งปีเต็มนะคะ ความเป็นดาวมฤตยูก็คือสิ่งที่ไม่คาดคิดมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เป็นสิ่งที่เราจะคาดการณ์ได้ยากค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีนะคะ ที่เรายังไม่ควรประมาทกัน ไม่ว่าดาวพฤหัสจะเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีมากหรือน้อยก็ตาม เพราะว่าเขาก็จะยังคงมีช่วงที่ดาวเดินผิดปกติอยู่เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นการให้ผลนะคะ มันจะไม่เสถียรในด้านที่ดีเสมอไป และในด้านของเศรษฐกิจบ้านเมืองหรือว่าสังคมโลกนะคะ เราก็ต้องดูภาพรวมประกอบไปด้วย โดยเฉพาะนะคะในพื้นดวงเมืองของเรา มีดาวอังคารนะคะที่ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นดวงเมืองหรือว่าคนทั่วไป ถ้าในพื้นดวงกำเนิดนะคะ มีดาวบาปเคราะห์ตั้งรับอยู่ นั่นหมายถึงมีจุดเสียหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องระวัง ในคลิปนี้นะคะ เราจะมีเกร็ดความรู้ของดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิด สอดแทรกเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ ท่านที่ไม่ทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดตัวเองนะคะ คุณก็สามารถฟังเป็นความรู้ได้เช่นกัน เพราะนี่เป็นการตีความภาพรวมนะคะ คุณสามารถใช้เป็นแนวทางมองภาพรวมแบบกว้างๆ ใช้เพื่อการวางแผนได้ และอีกดาวสองดวงนะคะ ที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้ นั่นก็คือดาวเสาร์และก็พระราหูค่ะ เป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่นะคะ ซึ่งก็จะยังคงมีบทบาทไม่น้อยเช่นกัน เราจะพูดภาพรวมของดาวทั้งสี่ดวงนี้ในคลิปนี้ค่ะ และความพิเศษของลัคนาราศีมีน นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปของดาวประจำราศีของพวกคุณโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ค่ะ คือตัวตนแล้วก็การขับเคลื่อนของพวกคุณ จะมีทิศทางเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หนึ่งปีต่อจากนี้ และสำหรับท่านที่ได้ฟังคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว คุณจะทราบนะคะ ว่าเราจัดให้ช่วงกลางปี พฤษภาคมถึงสิงหาคมเป็นโซนสีเขียว เป็นช่วงที่ดีที่สุดของพวกคุณเลยก็ว่าได้สำหรับปีนี้นะคะ ไม่ว่าพวกคุณจะกำลังรับมืออยู่กับสิ่งต่างๆอะไรมากมายในปัจจุบันก็ตามค่ะ ด้วยอิทธิพลของดาวดวงอื่นๆนะคะ แต่ให้คุณทราบไว้ว่าดาวพฤหัสนี่แหละค่ะ ที่เป็นดาวที่ช่วยประคับประคองพวกคุณให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้เอง ตรงนี้นะคะเราหมายถึงภาพรวมของลัคนาราศีมีน ส่วนว่ามันจะดีขึ้นมากน้อยแต่ละคนย่อมไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุและก็สถานะของพวกคุณด้วย ว่าโสดหรือว่ามีครอบครัวแล้ว เพราะว่าความซับซ้อนของการใช้ชีวิตย่อมแตกต่างกัน และดาวพฤหัสนะคะ นอกจากจะเป็นดาวประจำราศีแล้ว ก็เป็นตัวแทนที่มาจากภพกัมมะ จะเกี่ยวกับเรื่องของการงานอาชีพค่ะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ตำแหน่งหน้าตาทางสังคม ก็เหมือนกับว่าตัวตนของคุณหรือว่าอาชีพการงานนะคะ ก็จะเข้ามาร่วมกระตุ้นดาวมฤตยูที่อยู่ในภพสหัชชะนี้ไปด้วย ซึ่งความเชื่อมโยงของสองภพเรือนนี้ บางแง่มุมในเรื่องของการงานของคุณนะคะ อาจจะมีทิศทางที่แตกต่างไปจากปีที่ผ่านมา และการที่ดาวพฤหัสเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวมฤตยูนี่แหละค่ะ อะไรหลายๆอย่างที่มันไม่คาดคิดมันสามารถเกิดขึ้นได้ ปัญหาของพวกคุณไม่ได้อยู่ที่ดาวพฤหัสนะคะ แต่ว่าอยู่ที่พระราหูแล้วก็ดาวเสาร์ อย่าประมาทดาวสองดวงนี้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีช่วงไหนนะคะที่ดาวสองดวงนี้ทักษาจรเป็นสี ก็มีโอกาสที่คุณจะพบเรื่องดีๆที่ไม่คาดคิดได้ด้วยเช่นกัน หรือไม่อย่างน้อยก็ช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาในเรื่องที่พวกคุณกำลังรับมือกันอยู่ และที่สำคัญสำหรับดาวเสาร์ก่อนนะคะ ถ้าทักษาจรเป็นกาลกินีก็ถือว่าถูกโฉลกกับภพวินาศนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะมีความทุกข์ในเรื่องของการเงิน แต่ว่าคุณก็จะสามารถทำมาหาได้ ได้รับการหยิบยื่นความช่วยเหลือ การมีโชคลาภจากแดนไกลหรือว่าต่างถิ่นต่างแดนด้วยก็ได้ค่ะ อุปสรรคก็ส่วนอุปสรรคไปนะคะ แต่ว่าคุณก็จะสามารถเอาชนะแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ บางช่วงก็อาจจะมีโชคลาภผ่านมือ หรือว่าถูกกลั่นแกล้งก็จะถูกผลักดันให้ไปเจอสิ่งที่ดีกว่า หากมีความคาดหวังอะไรไปหรือว่าสูญเสียอะไรไป คุณก็มีโอกาสที่จะได้กลับคืนมา หรือว่าถ้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน ก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ในวินาทีสุดท้ายแบบไม่น่าเชื่อ ฉะนั้นใครนะคะที่มีความรู้ที่คุณสามารถหาทักษะจรของตัวเองได้ ลองดูนะคะว่ามีช่วงไหนไหมที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ และทักษาจรเป็นสีหรือว่าเป็นกาลกินี ช่วงนั้นก็อาจจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเข้ามา กลับมาที่ดาวพฤหัสกันต่อนะคะ ตรงนี้ยังมีผลไปถึงตำแหน่งตรงกันข้ามด้วย นั่นก็คือภพสุภะ เกี่ยวกับความเป็นมงคลต่างๆค่ะ ความเจริญรุ่งเรือง ชื่อเสียง การเป็นที่รู้จัก ศาสนา ความยุติธรรม การเดินทางไกล ต่างถิ่นต่างแดน ผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ ความเป็นไปของภพเรือนนี้นะคะ ก็จะถูกกระตุ้นให้ส่งผลบางอย่างตามไปด้วย และก็อีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญค่ะ ก็คือดาวเจ้าของภพเรือนสหัชชะเอง นั่นก็คือดาวศุกร์ ถ้าดาวศุกร์ในพื้นดวงกำเนิดใครนะคะ มีคุณภาพที่ดี อยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริม บุคคลนั้นนะคะ ก็ย่อมที่จะมีลาภผลจากการติดต่อพบปะผู้คน มีเสน่ห์กับผู้พบเห็น ชีวิตก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ค่ะ เด่นในเรื่องของการเดินทาง และก็ไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดน เป็นผู้ที่ใฝ่รู้นะคะ ชอบศึกษาเล่าเรียน เป็นผู้ที่มีเพื่อนเยอะสังคมจะกว้างขวาง แต่หากว่าดาวศุกร์ในพื้นดวงกำเนิดใครอ่อนแอนะคะ อยู่ในจุดที่ไม่ส่งเสริม ก็มักที่จะมีเรื่องให้คุณจะต้องถูกเอารัดเอาเปรียบจากสังคมคนรอบข้าง ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคนนี่แหละค่ะ และยิ่งถ้าบ้านไหนนะคะ มีเรื่องของมรดกพินัยกรรมด้วยแล้ว ก็อาจจะมีปัญหากันเองในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆกัน หรือไม่นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของสุขภาพ การเจ็บป่วยไม่สบาย มีโรคประจำตัวเข้ามาเบียดเบียน จุดกำเนิดของแต่ละคนนะคะ จะเป็นตัวบ่งบอกแนวทางชีวิตที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาที่พวกคุณสะสมทำกันมา ซึ่งในบรรดาพวกคุณนะคะ ก็จะต้องมีทั้งสองสถานะที่เราว่ามานี้ นี่คือพื้นฐานในดวงกำเนิดเบื้องต้นค่ะ ให้เป็นความรู้เพิ่มเติมเพื่อไปสังเกตตัวเองกัน และการโคจรของดาวศุกร์ในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีทั้งช่วงที่ดีและทำให้คุณสะดุดติดขัดได้บ้าง บางสิ่งบางอย่างในภพเรือนนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้าค่ะ ในอนาคตอันใกล้ เพราะว่าช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนะคะ จะมีดาวเข้าไปอยู่ในภพสหัชชานี้ประมาณห้าดวง คลิปเดือนพฤษภาคมนะคะ คุณจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากกว่าค่ะ เพราะว่านะคะเราต้องดูองค์ประกอบของดาวอื่นๆร่วมด้วย เป็นช่วงที่ดาวศุกร์นะคะ ก็จะโคจรไปเป็นเกษตรอยู่ในภพเรือนของตัวเองด้วยเหมือนกัน ก็อาจจะมีลาภผลบางอย่างจากการเดินทาง หรือว่ามีแผนที่คุณจะเดินทางไกล คุณก็มีโอกาสได้เดินทางในช่วงนั้น การเจรจาต่อรอง การทำเอกสารข้อตกลงนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปตามดังที่คุณตั้งใจไว้ แต่ก็อาจจะต้องระวังนะคะ เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจบางอย่าง ที่ผู้อื่นจะเป็นฝ่ายนำพาเข้ามา แล้วก็จะมีช่วงที่ดาวศุกร์นะคะ ที่จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนที่เสีย ต่อจากนี้ไปก็จะมีทั้งภพอริและก็มรณะที่รออยู่ ดีเรื่องดีก็ส่วนดีนะคะ เสียก็ส่วนเสีย มันก็จะเกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกัน ซึ่งทิศทางของดาวผู้มาเยือน ทั้งมฤตยูและก็ดาวพฤหัสก็จะส่งผลไปในทิศทางเดียวกันนี้แหละค่ะ และแน่นอนนะคะว่าดาวพฤหัสทักษาจรสำหรับดวงเมืองก็จะหลุดออกจากความเป็นกาลกินี วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงรอบนี้นะคะ ก็ย่อมที่จะเป็นไปในทางที่ดีกว่าปีที่ผ่านมา ตรงนี้นะคะเราต้องขอพูดถึงให้พวกคุณฟังด้วย เพราะว่าความเป็นไปของบ้านเมืองย่อมที่จะมีผลกับทุกลัคนาราศี และดาวที่ทักษาจรจะเป็นกาลกินีต่อไปก็คือพระราหู ประเทศของเรานะคะจะเด่นในเรื่องของการติดต่อกับต่างประเทศ ชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวจะให้ความสนใจประเทศของเรามากขึ้นค่ะ จากที่ดีอยู่แล้วนะคะ ทิศทางก็จะดียิ่งขึ้น แต่ข้อเสียก็มีนะคะ เพราะก็จะมีทั้งนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและก็ไม่มีคุณภาพด้วย เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์จากบ้านเมืองของเราก็มี อีกทั้งนะคะ เหตุการณ์หรือว่างานสำคัญสำคัญค่ะ ก็จะเข้ามาจัดในประเทศของเรามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการประชุมสำคัญสำคัญ การจัดคอนเสิร์ต หรือว่าการแข่งขันต่างๆ ประเทศของเราจะมีเสน่ห์เนื้อหอมมากค่ะ ฉะนั้นนะคะ หลายๆลัคนาราศี ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าต้องติดต่อกับบริษัทต่างชาติ นักท่องเที่ยว พวกสายงานสายการบิน ที่พักโรงแรม สถาบันสอนภาษา หรือว่าสถานที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าเป็นสายงานออนไลน์ก็ยังได้ค่ะ จะรูปแบบไหนก็ได้นะคะ พยายามเอาเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวกับงานที่คุณทำอยู่ก็จะยิ่งดี กิจการหรือว่าอาชีพเหล่านี้นะคะ จะมีทิศทางที่ดีต่อเนื่อง เหมือนกับว่าจะได้รับอานิสงส์ที่ดีตามไปด้วย ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม แต่ก็นั่นแหละค่ะ ดาวตั้งรับนะคะ ในพื้นดวงกำเนิดก็มีความสำคัญมาก มีผลกับการกำหนดทิศทาง หรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้หลายรูปแบบ เช่นว่าเรื่องของภัยธรรมชาตินะคะ เป็นไปได้หมด ทั้งที่เกิดจากธรรมชาติเอง หรือว่าผลกระทบจากภัยสงคราม ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม โรงงานอุตสาหกรรมนะคะ สถานที่ทดลองค้นคว้าวิจัย ที่มีเรื่องของสารเคมีวัตถุอันตรายตรงนี้ยิ่งไม่ควรประมาท มันสามารถเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดได้ทุกเมื่อค่ะ และใครนะคะที่ทำธุรกิจสีเทา จากที่ไม่เคยมีปัญหา ก็จะมาเป็นคดีความเอาตอนนี้กันละค่ะ ซึ่งที่จริงแล้วมันก็ทุกอย่างนั่นแหละนะคะ ที่ทำอยู่บนพื้นฐานของความไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการทำผิดศีลธรรมในเรื่องใดก็ตาม เมื่อดาวนะคะเข้ามาอยู่ในบ้านของดาวพฤหัส ล้วนแล้วแต่ไม่ส่งเสริมทั้งสิ้นค่ะ มีผลตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ยังคงส่งผลตลอดทั้งปีนี้ อีกทั้งนะคะยังคงต้องระวังเรื่องของฟืนไฟให้มาก และก็จะมีอยู่สายงานธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่จะเริ่มชะลอตัว นั่นก็คือเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดิน จากที่เติบโตกันมาพักใหญ่นะคะ ใครที่ทำตุนไว้ในช่วงก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกคุณ ในช่วงสี่เดือนแรกของปีนี้ยังมีภาพที่ดูดีอยู่ค่ะ แต่พอครึ่งปีหลังนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆนิ่ง ใครที่อยู่ในสายงานนี้คุณอาจจะต้องวางแผนปรับตัว เปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนกลยุทธ์หรือว่ามองหาทางหนีทีไล่เผื่อไว้ รวมไปถึงใครนะคะที่คุณมีแผนที่จะขายบ้านที่ดินคอนโดก็ถือว่าช่วงปลายปีนี้ก็จะขายได้ยากอยู่เช่นกัน ควรวางแผนเรื่องของการบริหารจัดการเผื่อไว้ และเมื่อคุณฟังมาถึงตอนนี้นะคะคุณจะเห็นว่าชีวิตของคนเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวดวงใดเพียงดวงเดียวค่ะ ทุกอย่างเขามีผลส่งกำลังถึงกันหมด เพราะว่าถ้าจะให้พูดแต่ดาวพฤหัสแต่เพียงดวงเดียวชีวิตก็คงไม่มีที่ติหรอกนะคะเราพูดให้ได้นะคะแต่ว่าผู้ฟังก็จะได้แค่แต่ความปิติและก็ความสบายใจ ไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงในการวางแผนได้ S Sister นะคะเราจะยึดหลักของการใช้โหราศาสตร์ให้คุณนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงให้ได้มากที่สุดค่ะและในที่นี้นะคะการมาของดาวพฤหัสเป็นการเข้ามากุมร่วมกับดาวมฤตยูซึ่งเขาเป็นดาวบาปเคราะห์ค่ะ จะไปเอาความแน่นอนอะไรมากนักก็ไม่ได้ จะมองในด้านที่ดีอย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียวก็ไม่ควร ความยากของการตีความมันอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งในตำแหน่งนี้เราอยากให้คุณทราบความหมายของสิ่งที่มันจะถูกกระตุ้นให้เกิดขึ้นกันก่อน เรื่องของสถานะความสัมพันธ์ค่ะ จะเน้นเฉพาะในกลุ่มญาติพี่ๆน้องๆนะคะหรือว่าเพื่อนฝูงบางคน ความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่เหมือนเดิมกับบางสถานะ ยิ่งถ้ามีโอกาสนะคะให้ความช่วยเหลือหรือว่าพึ่งพาอะไรกัน ก็อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องขุ่นข้องหมองใจได้ และในทางตรงกันข้าม จากที่ว่าห่างเหินกันไปนานนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะได้ไปมาหาสู่กันหรือได้กลับมาอยู่ด้วยกันก็ได้ค่ะมันเป็นไปได้หลายรูปแบบ มีเหตุที่ไม่คาดคิดบางอย่างเกิดขึ้นได้ก็ด้วยนะคะ จากที่ว่าไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคน มาถึงตอนนี้นะคะอาจจะส่งผลกระทบในทางลบมาถึงคุณได้ด้วย ในการที่จะต้องเข้าไปร่วมรับผิดชอบหรือว่าตกกระไดพลอยโจรบางสิ่งบางอย่างไป หรือว่าถ้าคุณให้ใครหยิบยืมเงิน สุดท้ายนะคะก็จะถูกตีตัวออกห่างค่ะ มีความขัดแย้งกับเพื่อนหรือว่าพี่น้อง หรือไม่นะคะก็ถูกพูดถึงในทางที่ไม่ดีทำให้คุณถูกเข้าใจผิดแล้วก็ส่งผลเสียอื่นๆตามมามากมาย รวมไปถึงนะคะระวังถ้าคุณมีใครทำอะไรบางอย่างร่วมกับใคร ก็อาจจะมีคนทำอะไรที่อยู่ลับหลังคุณค่ะ การทำเอกสารข้อตกลงที่มีความสำคัญคุณก็ไม่ควรประมาท และถึงแม้ว่าคุณจะต้องติดต่อหรือพบปะกับผู้คนเยอะก็จริงนะคะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะคุณก็จะมีที่สนิทหรือว่าที่ไว้วางใจได้แค่ไม่กี่คน ถือว่าเป็นช่วงของการคัดกรองผู้คนที่ผ่านเข้าออกมาในชีวิตคุณอีกช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ว่าได้ และก็มีความเป็นไปได้นะคะที่บางคนคุณอาจจะมีภาระที่จะต้องดูแลใครบางคนในครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เกณฑ์ของการที่จะมีคนรอบข้างเจ็บป่วยไม่สบาย มีเรื่องของการพลัดพรากการสูญเสีย จากนี้ไปถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะโดยประมาณ ช่วงไหนก็ได้ค่ะที่จะเกิดขึ้น อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการจัดการเรื่องของมรดกพินัยกรรม และทั้งหมดที่เราว่ามานี้นะคะ ถ้าได้รับอิทธิพลเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปแล้ว ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ และก็มีผลกับคุณมาถึงณปัจจุบัน เน้นว่าต้องมีผลมาถึงปัจจุบันนะคะ ถึงจะนับว่าเป็นอิทธิพลของดาวมฤตยู ถ้าคุณได้รับผลบางอย่างไปแล้ว ก็ไม่จำเป็นนะคะว่าหลังจากนี้จะมีเกณฑ์ร้ายอะไรสำหรับภพเรือนนี้อีก แค่ว่ากับบางสถานะความสัมพันธ์ค่ะ ย่อมเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม ผลกระทบจากภพเรือนนี้นะคะ มันจะเกิดจากคนเป็นหลัก นี่คืออิทธิพลเพียงบางส่วนนะคะของดาวมฤตยูที่เราอยากให้คุณทราบไว้ด้วย และอิทธิพลของดาวในตำแหน่งนี้ก็ยังส่งกำลังไปถึงพระราหูที่กำลังกุมลัคนาอยู่ในตอนนี้ด้วย คุณควรระวังเรื่องของการคบคนนะคะ เขาสามารถเข้ามาได้ทุกรูปแบบค่ะ จะเข้ามาในลักษณะที่ทำให้คุณไว้เนื้อเชื่อใจ คนเรานะคะมักจะตัดสินใจผิดพลาดก็เพราะว่าความไว้ใจนี่แหละค่ะ ถ้าเป็นสังคมการทำงานก็ต้องระวังการถูกหลอกใช้ ถูกหักหลัง หรือว่าอาจจะรู้ทั้งรู้นะคะ แต่ว่าคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมสังคมที่พวกคุณอยู่กันด้วยของแต่ละคน สิ่งหนึ่งนะคะที่จะพอรับมือกับพระราหูได้นั่นก็คือ พยายามนะคะ อย่าให้ใครเข้าถึงเรื่องส่วนตัวของคุณง่ายจนเกินไป อย่าไปแชร์ความคิดแผนการหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดที่จะทำ เราจะเน้นเฉพาะเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อให้คุณจะอยู่ของคุณเฉยๆก็ตาม แต่เดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้ คนนั้นคนนี้ก็จะเข้ามาหาคุณเอง คุณจะหลบหลีกได้ยาก คุณต้องระวังที่ตัวคุณค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะกระทบกระทั่งกับคู่ครองคนรักได้ง่ายด้วยเช่นกัน และคนโสดนะคะ ระวังเรื่องของการคบซ้อน มีเรื่องของการปกปิดซ่อนเร้น ใครนะคะที่เข้ามาในรูปแบบของพระราหู ก็จะเป็นลักษณะของคารมค่ะ ที่ทำให้คุณลุ่มหลงมัวเมาได้ง่าย ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเข้ามาในรูปแบบที่ทำให้คุณหลงรัก นี่ก็อันตราย คนเราสมัยนี้นะคะ ใช้ความรักเป็นเครื่องมือได้ทุกรูปแบบ รู้ตัวอีกทีก็สายไปแล้วค่ะ ได้รับอิทธิพลในทางลบไปแบบไม่รู้ตัว อย่างที่เราบอกนะคะว่า เป็นช่วงของการคัดกรองผู้คนในชีวิตของคุณ อย่าเอาธุระของคนอื่นมาเป็นธุระของตัวเองค่ะ หลักการพิจารณาง่ายๆนะคะ ถ้าคุณช่วยแล้วทำแล้วคุณรู้สึกไม่สบายใจสิ่งนั้นคือคุณไม่ควรทำ นี่เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างนะคะ เรากำลังจะบอกคุณว่าไม่ควรไปโฟกัสแค่ดาวพฤหัสแต่เพียงดวงเดียวค่ะ ดาวดวงอื่นที่เขารอแสดงผลเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมันก็มีนะคะ นี่เป็นคลิปพิเศษนะคะ เราถือโอกาสพูดถึงเขาเป็นการย้ำเตือนกัน บางคนคุณอาจจะยังไม่เห็นภาพเห็นผลก็ได้ค่ะ เพราะว่ามฤตยูเขาจะอยู่ในตำแหน่งนี้อีกหลายปี จะส่งผลเมื่อใดก็ได้ แต่ปีนี้ก็มีโอกาสนะคะที่จะเห็นภาพอะไรบางอย่าง เพราะว่ามีดาวพฤหัสเข้ามากระตุ้นร่วมด้วย และดาวที่ตั้งรับการมาของดาวพฤหัสในพื้นดวงกำเนิดก็มีความสำคัญเช่นกัน อย่างในภาพนะคะมุมด้านล่างซ้าย ดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิด ดาวสุภเคราะห์สามดวงนี้ ถ้ามีอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะมีอานิสงส์ที่ดีบางอย่าง เช่นว่าเพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักใหม่ๆนะคะ ที่อายุน้อยกว่า หรือว่าอายุมากกว่าก็ได้ค่ะ แต่ว่านิสัยเหมือนเด็ก ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าทำอะไรร่วมกันบางอย่าง หรืออาจจะมีเรื่องได้พึ่งพาลูกหลานบริวาร เครือข่ายสังคม connection ของคุณนะคะ ที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้อง ก็อาจจะมีการชี้แนะหรือว่าหยิบยื่นโอกาสอะไรบางอย่างให้กัน แต่ว่าถ้าดาวบาปเคราะห์นะคะ ที่ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้ ได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวเสาร์ พระราหู มฤตยู หรือแม้แต่กระทั่งใครนะคะ ที่มีดาวพฤหัสตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ตาม ดาวครูทับดาวครู บางตำรานะคะ อาจจะบอกว่าส่งผลดี แต่ว่าสายครูบาอาจารย์ที่เราสืบทอดวิชามา ตำแหน่งนี้ถือว่าไม่ส่งเสริมค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นดาวดีดาวร้ายที่กุมร่วมกันแล้วนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับภพเรือนด้วย ตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นภพเรือนที่เสีย แต่ว่าคุณความดีบางอย่างก็อาจจะต้องถูกลดทอนลงไป แต่ไม่ว่าจะยังไงนะคะ พวกคุณมาถึงณปัจจุบันนี้ได้ ก็เพราะดาวพฤหัสดาวประจำตัวของพวกคุณเองนี่แหละค่ะ ต่อให้จะมีบางช่วงบางจังหวะชีวิตต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ก็ถือว่ายังมีบุญเก่าเข้ามาช่วยประคับประคอง จะรูปแบบใดก็ได้ค่ะ จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องมี อานิสงส์ของดาวพฤหัสไม่ธรรมดานะคะ เรามาฟังในด้านที่ดีของเขากันบ้าง เป็นช่วงที่คุณจะมีการขับเคลื่อนชีวิตในทุกๆด้านค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสให้การสนับสนุน เกณฑ์ของการที่คุณจะได้เดินทางบ่อยมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานที่ไกลๆ สังคม connection ของคุณจะมีความกว้างขวางมากขึ้น การติดต่อการประสานงาน การเจรจาก็จะมีความสะดวกราบรื่น รวมไปถึงใครที่คุณมีปัญหามีคดีความไม่ได้รับความยุติธรรม ช่วงนี้คุณก็จะได้ทนายเก่งที่ปรึกษาดีค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับความเป็นธรรม และถ้าใครนะคะ คุณมีความสามารถในเรื่องของการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ ก็ถือว่าเหมาะนะคะกับภพเรือนนี้ ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ได้ค่ะ การมีช่องการมีเพจเป็นของตัวเองตามสื่อออนไลน์ เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดน อีกสายงานหนึ่งที่มีความโดดเด่นก็คือจะต้องเกี่ยวข้องกับออนไลน์นี่แหละค่ะ ทุกคนนะคะมีโอกาสที่คุณจะเติบโตเป็นที่รู้จักตามความถนัดตามความสามารถของตัวเองกัน พยายามนะคะสร้างเครือข่ายหา connection ใหม่ๆให้กับตัวเองไว้ จุดเริ่มต้นของสิ่งเหล่านี้ค่ะ จะทำให้คุณมองเห็นช่องทางหรือว่าไปต่อได้เอง หรือว่าถ้าคุณรอข่าวสารความคืบหน้าใดๆอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามา ยังมีบุญเก่าคอยช่วยประคับประคองอยู่นะคะ แค่คุณจะต้องมีกำลังใจที่ดี จะทำให้คุณมองหาทางออกมีทางรอดได้เอง ถึงแม้ว่าคุณตกงานว่างงานก็จะหางานทำได้เองในที่สุดนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้ามีโอกาสใดๆที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ น้อมรับไว้ก่อนเลยค่ะ ดาวพฤหัสของคุณนะคะ จะเกี่ยวข้องอยู่กับไม่กี่เรื่องหรอกค่ะ นอกจากตัวตนของคุณแล้วนะคะ ที่จะต้องมีกำลังใจที่ดีกัน ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงาน เพราะมันก็คือความมั่นคงของชีวิตนะคะ ช่วงนี้คุณไม่ควรไปเสียเวลากับเรื่องที่ไม่ทำให้ชีวิตของคุณก้าวไปข้างหน้า ปัญหาก็ส่วนปัญหาค่ะ อะไรที่เราจะต้องขับเคลื่อนให้ชีวิตของเราไปต่อก็ต้องทำให้เต็มที่ คุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ คุณจะทราบว่ามันมีจุดที่คุณจะต้องระวังควบคู่ไปด้วย นั่นก็คือเรื่องของการคบคน คนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็จะมีทั้งคนที่ดีและคนที่คุณจะต้องระวัง ดูคนให้ออกมองคนให้เป็นนะคะ และสุดท้ายนะคะสำหรับท่านที่ฟังมาถึงนาทีนี้ ตรงนี้นะคะเราให้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมไว้ค่ะ ถ้าคุณยังจำความรู้สึกสี่เดือนสุดท้ายของปีที่แล้วกันได้ สี่เดือนสุดท้ายของปีนี้ก็เช่นกันนะคะ ตั้งแต่ สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงต้นปีหน้า ดาวพฤหัสจะกลับมาเดินผิดปกติอีกครั้ง ถ้าเปรียบเทียบดาวพฤหัสเป็นนักบวชก็คือเข้าสู่โหมดของการจำศีลไปเลยค่ะ อานิสงส์ที่ดีที่ควรจะได้มีก็จะเหมือนไม่มี อิทธิพลของดาวบาปเคราะห์นะคะ ก็จะส่งกำลังได้อย่างเต็มที่ และที่สำคัญเขาเป็นดาวประจำราศีของพวกคุณ ฉะนั้นนะคะ มันมีผลกับการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆของพวกคุณในช่วงเวลานั้น ขอให้พวกคุณมีกำลังใจที่ดีเป็นพอนะคะ แล้วก็อย่าประมาทในสิ่งที่เราเตือนไป ชีวิตด้านไหนที่มีความเสี่ยงก็มองหาทางหนีทีไล่ หรือว่ามีแผนสองแผนสามเผื่อไว้ ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะคะ ในช่วงที่ดาวประจำตัวของคุณมีความแข็งแกร่ง ฉะนั้นนะคะ ช่วงกลางปีนี้ พฤษภาคมถึงสิงหาคมโดยประมาณ ทำอะไรได้ควรรีบทำตุนไว้ก่อนเลยค่ะ ถึงจะมีอุปสรรคเข้ามาอยู่ด้วยได้บ้างนะคะ ด้วยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูที่เขาจะต้องโคจรมาเจอกัน จะอุปสรรคมากน้อยยังไงก็ต้องมีค่ะ แต่มันก็มีโอกาสที่จะขับเคลื่อนไปได้ดีกว่าช่วงปลายปี และถ้าบางคนนะคะ คุณยังไม่เห็นทิศทางที่ดีเลย เพราะว่าบางคนเขามีปัญหาเรื่องของดาวใหญ่ที่เป็นกาลกินีอยู่ มันก็จะขับเคลื่อนได้ยากอยู่เหมือนกัน แต่อย่างน้อยนะคะ สะสางอะไรได้ก็ควรรีบสะสางให้ได้มากที่สุด หรือว่าถ้าใครมีแผนที่จะทำอะไรช่วงปลายปี ก็ต้องทบทวนให้ดีด้วยเหมือนกันค่ะ การเดินผิดปกติของดาวนะคะ มีผลกับทุกลัคนาราศี และสิ่งที่มันจะมีผลกับทุกคนได้มันย่อมไม่เป็นเรื่องเล็กๆค่ะ ถ้าไม่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเมืองหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรในประเทศ ก็จะต้องเป็นสถานการณ์ของสังคมโลก ทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือว่าภัยสงคราม จับตาดูสถานการณ์สิ่งเหล่านี้ให้ดีนะคะ ไม่มีอะไรที่ไว้ใจได้เลย พอจะเดินหน้าสองก้าวก็ถอยหลังสามก้าวอยู่แบบนี้นะคะ อย่าว่าแต่พวกคุณเลยนะคะ คนตีความอ่านดาวอย่างเรานะคะ ก็แอบเซ็งอยู่เหมือนกัน เอาไว้นะคะ ถ้าเราเห็นอะไรเพิ่มเติม จะรีบทำคลิปออกมาเตือนกันค่ะ คุณดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็น่าที่จะช่วยพอวางแผนได้แล้วระดับหนึ่ง และไม่ว่าคุณจะทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเองหรือไม่ก็ตาม ฟังตรงนี้ไว้เป็นความรู้เป็นแนวทางได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นการตีความภาพรวม โดยหลักการแล้วนะคะ มันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงได้กับทุกคนเหมือนกัน และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ